เย็นนี้สะดวกไปทานข้าวกับ Daddy ไหมครับ confirm ไหมครับ สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Daddy O และตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ Daddy O นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษที่ Daddy อยากจะชวนทุกคนนะครับไปนั่งดื่มกาแฟกัน ไปนั่งคุยกันรีวิวคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะครับสำหรับหัวข้อที่ Daddy จะชวนทุกคนไปคุยในวันนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบ คำคม เอ้ย ไม่ใช่ ยี่สิบ คำคอน จะเป็นคอนอะไรบ้างนะครับ ตาม Daddy มาเลยครับ ไปครับ ทุกคนพร้อมไหมครับกับการรีวิวคำศัพท์ของ Daddy วันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าคำศัพท์วันนี้นะครับอาจจะ คุ้นหูบ้างไม่คุ้นหูบ้าง อาจจะไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไป แต่ไม่ต้องกังวลนะครับคำไหนที่เรายังไม่รู้เดี๋ยวเรียนรู้ไปพร้อมกับ Daddy นะครับไม่ต้องกังวลนะค่อยๆไปกับ Daddy นะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราเริ่มคำแรกกันเลยนะครับ คำแรกก็คือคำว่า conceive conceive ความหมายของคำว่า conceive นะครับก็หมายถึงว่าเราเข้าใจ เรา get กับสิ่งนั้นแต่เราไม่ได้แสดงออกมานะครับยกตัวอย่างเช่นบางทีเเรานั่งประชุมอยู่นะครับมีคนมา brief งานเราหรือเรานั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนนะครับคุณครูมาสอนเราเราเข้าใจ แล้วเขาให้แสดงออกให้แสดงความคิดเห็นบางอย่างแต่เราไม่ได้แสดงความคิดเห็นไม่ได้แสดงออกแต่ถามว่าเราเข้าใจไหมเราเข้าใจนะครับอันนี้แหละเราเรียกว่า conceive คำถัดไปนะครับ concise concise คำนี้นะครับแปลว่า สั้นกระชับได้ใจความ เคยไหมครับว่าบางทีเราเเขียนบทความเขียนรายงานหรือเขียนเรียงความนะครับแล้วบางทียาวมากเกินไปเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะแล้วจริงๆเนี่ย จะหมายถึงอะไรแล้วจะทำยังไงให้มันได้ใจความมากกว่านี้ให้มันกระชับมากกว่านี้คือศัพท์คำนี้นั่นเองนะครับ concise ยังไม่ยากนะครับสู้ๆนะทุกคน คำต่อไปครับ conclude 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 นะครับหมายถึง สรุป จบ เช่นเดียวกันนะครับ ทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับหรือทุกๆบทความทุกๆรายงานสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าตอนจบเนี่ย สรุปว่ายังไงบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นบทสรุปก็คือ conclude นั่นเอง ถัดไปนะครับ Concrete concrete แปลว่า เป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับ แข็งแรง อ่าหลายคนอาจจะ เอ๊ะคำนี้คุ้นๆ คือถ้าเป็นคนไทยเวลาเราเรียกศัพท์คำนี้ก็คือคอนกรีตนั่นเองนะครับ เวลาออกเสียงเราจะไม่ออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะไม่ออกเสียงว่าคอนกรีตเหมือนที่เราออกเป็นภาษาไทย แต่คล้ายๆนะครับ ต้องออกเป็น concrete อ่า concrete นะครับก็คือ ทุกอย่างเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับ สมบูรณ์แข็งแรง อันนี้เราจะบอกว่า concrete ยกตัวอย่างอย่างเช่น เรา กำลังทำโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งอยู่แล้วมันขึ้นเป็นรูปเป็นร่างทุกอย่างมีความชัดเจนมากๆ อันนี้แหละเราจะบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันค่อนข้างจะ concrete แล้ว โอเคนะครับคำถัดไปเลยฮะ conditions conditions คำนี้คิดว่าทุกคนคงคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ คำนี้หมายถึง เงื่อนไขกติกา แน่นอนนะครับว่าบางทีเรา ส่งฉลากร่วมชิงโชค หรือร่วมลุ้นรายการบางอย่าง หรือเวลาเราจะเข้าไปในที่ไหนบางอย่างเนี่ยเขาอาจจะมีกฎกติกา มีเงื่อนไขที่เขาตั้งว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับ ถึงจะเข้าไปได้หรือจะร่วมกิจกรรมต่างๆ ได้ อันนี้แหละก็คือ conditions ฮึบๆนะครับทุกคน เอาเลยลุยต่อเลยนะครับคำถัดมาที่ขึ้นต้นด้วย con นะครับ conduct conduct ก็คือแปลว่าการจัดการนะครับ การจัดการ เวลาเรา จะได้รับมอบหมายนะครับ ให้รับผิดชอบเรื่องอะไรแล้วต้องไปทำมันเนี่ยนะครับ อันนี้เราเรียกว่า conduct หรือบางทีเวลาเราต้องควบคุมอะไรบางอย่างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ conduct โอเคนะครับคำถัดมาฮะโอ้คำนี้ง่ายเลย อันนี้ชิวๆเลยนะครับ confirm confirm ก็คือการยืนยัน ตกลง เย็นนี้สะดวกไปทานข้าวกับ Daddy ไหมครับ confirm ไหมครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คำถัดมาฮะ consequence consequence ไม่ยากนะ ใจเย็นๆนะครับ consequence แปลว่า ผลลัพธ์นะครับ เป็นเหตุเป็นผล ผลที่ตามมานะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น เวลาเราทำอะไรบางอย่าง แล้วผลนั้นก็จะตามไป ถ้าเราขยันอ่านหนังสือนะครับ พยายามที่จะทบทวนคำศัพท์ต่างๆนะครับ อ่านหนังสือเยอะๆ ฟังเยอะๆ ผลที่ตามมาอาจจะทำให้เรามีความรู้มากขึ้น เหมือนกับที่ทุกคนกำลังดู Daddy อยู่ตอนนี้นะครับ การเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ Daddy ก็เชื่อนะครับว่ามันจะทำให้เราเก่งภาษาอังกฤษขึ้นด้วย นั่นก็คือเป็นผลลัพธ์ของความขยันของความตั้งใจของความน่ารักที่ทุกคนกำลังชมช่อง Daddy O อยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับ นั่นคือคำว่า consequence คำถัดมาฮะ consider consider แปลว่าการพิจารณา อ่านะครับ เหมือนกับเวลาเราอยากจะทำอะไรบางอย่าง มีเหตุผลเยอะแยะมากมายเลยสุดท้าย เราก็ต้องเอามาพิจารณานะครับ นั่นแหละคือคำว่า consider คำถัดมานะฮะคำว่า consistent consistent แปลว่าการสอดคล้องนะครับ ความมั่นคงความต่อเนื่อง ยกตัวอย่างอย่างเช่น เราอยากจะประสบความสำเร็จ เราอยากทำอะไรบางอย่าง บางทีมันทำแค่วันสองวัน มันไม่ได้นะครับ มันจะต้องทำสม่ำเสมอ ขยันก็ต้องขยันสม่ำเสมอนะครับ อยากจะออกกำลังกายก็ต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง อันนี้แหละเราเรียกว่าเป็นความสม่ำเสมอนะครับ consistent ต่อคำต่อมาเลยนะฮะคำต่อไปก็คือคำว่า consist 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 เนี่ยแปลว่าประกอบไปด้วยยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กาแฟในแก้วนี้นะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อาจจะประกอบไปด้วยนม ประกอบไปด้วยกาแฟ ประกอบไปด้วยน้ำ อันนี้แหละก็คือความหมายของคำว่า consist คำต่อไปครับ constant constant คือการเกิดขึ้นอย่างมั่นคงและไม่มีวันเปลี่ยนแปลงนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนครับ พระอาทิตย์ก็ขึ้นทางตะวันออกเสมอ แล้วก็ตกทางตะวันตก อันนี้เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นสม่ำเสมอ หรือแม้กระทั่งกับความรักที่ Daddy ให้ทุกคนก็เป็นความรักที่มั่นคงสม่ำเสมอเช่นเดียวกันนะครับคำถัดไปเลยฮะ constitute constitute แปลว่าสถาบันนะครับ หรือในบางความหมายนี่ก็คือการก่อตั้งขึ้นมา เราก็จะเห็นนะครับว่าบางทีสถาบันนั้นสถาบันนี้สุดท้ายเนี่ยคำลงท้ายก็จะก็จะใช้คำว่า constitute เสมอๆนะครับ ลองไปดูนะครับคำถัดมาฮะเวลาเรามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่จะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ Daddy เชื่อเสมอนะครับว่าอาจจะต้องหาอีกคนหนึ่งคอยรับฟังนะครับ หรือเป็นที่ปรึกษากับเราคำนี้แหละครับคือคำว่า consult consult แปลว่าปรึกษา อย่าลืมนะครับ มีอะไรก็ปรึกษากันคุยกันอย่าเก็บไว้คนเดียวคำถัดมาฮะคำว่า contend contend แปลว่าต่อสู้ดิ้นรนแข่งขันนะครับ เพื่อบางสิ่งบางอย่าง ยกตัวอย่างอย่างเช่น เราพยายามที่จะกัดฟันทำงานอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะเอาให้ชนะในรอบการแข่งขันรอบต่อไปเป็นต้นนะครับสำหรับ ห้า คำสุดท้ายนะครับ ในเรื่องราวของคำว่า con นะครับ ขึ้นต้นด้วย con ห้า คำสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับ ก็คือคำว่า context context ภาษาไทยเราก็จะแปลว่าบริบทนะครับ หรือแปลว่าสภาพแวดล้อม หลายคนก็อาจจะแบบโอ้โหขนาดภาษาไทยยังยากเลยครับว่าบริบทนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ก็คือสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นตอนนี้นะครับ Daddy อยู่ที่ร้านกาแฟ สิ่งแวดล้อมรอบๆข้างก็จะเป็นคนดื่มกาแฟนะครับ คนมานั่งชิล คนมานั่งอ่านหนังสืออะไรเนี่ยก็เป็นบริบทรอบๆข้างนะครับ หรือแม้กระทั่งตอนนี้ สภาวะ อากาศบ้านเรากำลังเข้าสู่หน้าฝน อันนี้ก็ถือว่าเป็นบริบทของเราว่าฝนตกบ่อยนะครับ อากาศอาจจะชื้นขึ้น ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คำถัดมาฮะ คำว่า continue continue แปลว่าต่อเนื่อง ยกตัวอย่างอย่างเช่น เวลาเราเล่นเกมนะครับ พอผ่านด่านหนึ่งไปแล้วข้ามไปเล่นต่ออีกด่านหนึ่งอันเนี้ยก็คือการต่อเนื่องนะครับ คือการ continue หรือบางทีเราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่างต่อเนื่องไปเราก็จะใช้ศัพท์คำนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คืออย่างต่อเนื่องนะครับ continue นั่นเอง คำต่อมาครับคำนี้ Daddy ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ดี แต่บางทีก็อาจจะดีก็ได้นะครับ คือความขัดแย้ง contradict contradict แปลว่าความขัดแย้ง ถ้าเราขัดแย้งกันโดยไม่มีเหตุผลไม่มานั่งคุยกันอันเนี้ย Daddy ว่าอาจจะไม่ดี แต่ถ้าหากว่าเราขัดแย้งกันด้วยเหตุผลนะครับ แล้วมานั่งถกกันว่า เอ๊ะ เหตุและผลมันคืออะไร อะไรเป็นเรื่องที่อาจจะต้องรับฟังนะครับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาได้ อันนี้แต่ได้ว่าก็เป็นเรื่องที่ที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นการขัดแย้งก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไป คำถัดมาฮะ คำว่า โอ้คำนี้ง่ายเลย control control ก็คือการควบคุมนั่นเองนะครับ เอาแบบ ง่ายๆ ใกล้ๆตัวเราเลยในทุกๆวันนะครับ ทุกวันนี้เวลาเราจะ กด สั่งอะไรเราก็ใช้ control หมดเลยนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเช่น ที วี control ก็คือตัว control เวลาเราจะกดช่องนะครับ หรือเวลากดแอร์กดพัดลมสมัยนี้ก็มีแค่ อุปกรณ์ที่เรียกว่าเป็นตัว controller ก็สามารถ กดสั่งงานได้เลยนะครับ หรือบางทีเรากำลังจะต้องไปควบคุมอะไรบางอย่างนะครับ ควบคุมลูกน้องให้ทำงานตามขั้นตอนก็สามารถใช้คำนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ คำถัดมาเลยฮะคำสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือคำว่า convert convert แปลว่า เปลี่ยนไป หรือถ้าหากว่าเราคุ้นหูกันอยู่นะครับ convert ทางใครทางมันอ่าก็คือการเปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับ เหมือนกับเวลาเรา ไปไหนมาไหนก็แล้ว แต่หรือบางทีเรา ทำอะไรกับใครบางคนก็แล้ว แต่แล้วรู้สึกว่ามัน ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้ว เราก็บอกว่าอย่างนั้นเรา convert ก็คือแยกย้ายกันไปต่างคนต่างไป นี่คือ ยี่สิบ คำคอนในวันนี้นะครับ นึกว่าจบแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่จบนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว Daddy รู้ว่าคำศัพท์วันนี้ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะครับ แถมไปอีก ห้า คำเลยแล้วกันนะครับสำหรับ ห้า คำแถมมีอะไรบ้าง คำแรกนะครับคำว่า contract contract แปลว่าสัญญา และมีอีกหนึ่งคำนะครับที่ออกเสียงคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันต้องระวังดีๆนะครับคำนั้นก็คือคำว่า contact contact ก็คือการติดต่อ คำต่อไปครับคำว่า contrast contrast ก็คือความขัดแย้งที่มันตรงกันข้าม เอาให้เห็นภาพง่ายๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สีขาวกับสีดำ อันนี้ก็คือ contrast หรือแม้กระทั่งบางทีเราแต่งภาพในมือถือนะครับ มันจะมีคำว่า contrast อยู่จะเห็นว่าเป็นการปรับแสงที่มีความมืดกับความสว่าง อย่างชัดเจนก็จะเป็นความแตกต่างกันนะครับ และอีกคำหนึ่งนะครับก็คือคำว่าแสดงความยินดีด้วยครับคำว่า congratulations คำนี้เชื่อว่าคงคุ้นหูและทุกคนก็คงได้ใช้กันอยู่สม่ำเสมอนะครับ แปลว่าความยินดี แสดงความยินดีนะครับ และคำสุดท้ายที่แดดดี้ที่ Daddy แถมให้นะครับ ก็คือคำว่า convenience convenience แปลว่าความสะดวกสบาย เช่นเคยนะครับ เป็นกำลังใจให้ Daddy โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาด อี พี ต่อๆไปของ Daddy ด้วยสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่ครับ Take care ครับ สวัสดีครับ